รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ขอต้อนรับสู่รายการ DigiHealth Tech Care ดูแลคุณโดย BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพกับผมหนุ่ย พงศ์สุข เล่นพฤกษ์ครับ มาพร้อมสาระสุขภาพและเทคโนโลยีทางการแพทย์ในยุคดิจิทัลนะครับ ช่วยให้สุขภาพของคุณผู้ชมดียิ่งขึ้นกว่าเดิม วันนี้เราจะพูดถึงอาการปวดเข่าครับ โอ้ยเป็นทีร้าวรานนะครับ อาการนี้พบได้กับคนทั่วไปนะครับ แม้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดไปเองว่าอาการนี้น่าจะเกิดกับผู้สูงอายุหรือคนแก่เท่านั้น จริงๆไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คนทุกวัยมีความเสี่ยงของอาการปวดเข่าด้วยกันได้ทั้งนั้นแหละครับ อย่างคนวัยทำงานหรือแม้แต่เด็กหรือวัยรุ่นนะครับ อันนี้ต้องบอกเลย มีกิจกรรมในชีวิตเยอะใช่ไหมครับ ออกกำลังกายกัน โอ้โห บางคนนี่หนักหน่วงเลย กิจกรรม adventure นะครับ เสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ และแม้แต่อุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ทำให้เกิดอาการปวดเข่าได้ทั้งสิ้นเลย เรื่องนี้นะครับ ถ้าคุณไม่เจ็บมากก็แปลว่ากล้ามเนื้อมันแค่อักเสบนะ เป็นการอักเสบแบบเฉียบพลัน พักผ่อนเดี๋ยวเดียวหายได้ แต่ถ้าขยับขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ก็คือเอ็นเข่าอักเสบ อันนี้ต้องใช้เวลารักษานานขึ้น ถ้ารุนแรงมากยิ่งขึ้นถึงขั้นเอ็นเข่าฉีก อันนี้พักยาวเลยนะครับ อาการปวดเข่าในระดับที่รุนแรงขึ้นเนี่ย ถ้าไม่รักษาให้ดีนะครับ ฝืนใช้งานเข่าต่อไปเนี่ย จะเสี่ยงกับอาการปวดเข่าเรื้อรัง และก็ทำให้เข่าเสื่อมเร็วในคนที่อาจจะยังอายุไม่ถึงเกณฑ์นะครับ เรื่องนี้นะครับ ถ้าเป็นวัยรุ่นหรือคนวัยทำงานที่ออกไปใช้ชีวิตออกกำลังกายเจอแบบนี้นะครับ ผมว่าโอ้โหเขาจะเซ็งมากๆเลย เพราะว่ามันจะถูกริดรอนนะครับ ความสามารถในการใช้ชีวิตไปอีกพอสมควร แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุอาการปวดเข่าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นจากหลากหลายสาเหตุนะครับ หลักๆก็คือมาจากอายุนั่นเอง แล้วก็มีอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ หรือโรค โดยเฉพาะโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อผู้สูงอายุเจอกับอาการปวดเข่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าหายากครับ เพราะว่าการฟื้นตัวของร่างกายในวัยชราเนี่ยมันช้ากว่าวัยรุ่นมากนักนะครับ แล้วก็มักจะมีอาการที่รุนแรงกว่า ส่งผลให้ผู้สูงอายุหลายคนนี่กลายเป็นกลุ่มผู้ประสบภัยจากอาการปวดเข่านะครับ เพราะว่าอาการปวดเข่าเรื้อรังเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดความรู้สึกหงุดหงิดใจ ใช้ชีวิตลำบาก หรือว่านอนหลับก็หลับไม่สนิทครับ เพราะว่ามันมีอาการปวดที่ค้างอยู่กับตัว ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยถือเป็นวัยที่นอนยากอยู่แล้วนะครับ พอไปเจออาการปวดเข่าเข้าไปด้วย โอ้โห ส่งผลต่อการพักผ่อนเลยนะครับ แล้วก็ส่งผลกับสุขภาพในระยะยาวได้ วิธีรักษาตามปกตินะครับเขาก็จะใช้ยาแก้ปวด หรือว่ายาแก้อักเสบที่เราคุ้นเคยกัน แต่เรื่องนี้นะครับยาถ้าถูกใช้มากหรือว่าใช้ติดต่อกันเกินไป ก็จะส่งผลข้างเคียงได้ อย่างยาแก้ปวดเนี่ยส่งผลต่อไต ส่วนยาแก้อักเสบก็มักจะกัดกระเพาะหรือว่าส่งผลต่อระบบอื่นๆได้ ซึ่งถ้าแพทย์เห็นว่าคุณเป็นเรื้อรังแล้วก็อาจจะต้องฉีดยาเพื่อจะแก้การปวดเฉพาะจุดนะครับ เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนก็ฉีดตรงนั้น อย่างการฉีดสเตียรอยด์นี่ชื่อเราได้ยินกันมาอย่างยาวนานเนี่ยสเตียรอยด์นะครับจะเข้าไปลดอาการอักเสบของเข่าได้อย่างตรงจุดเลย เพราะว่าฉีดเข้าไปตรงนะครับ และผลของยาก็จะอยู่ได้ราวๆ สองถึงสาม เดือน การใช้สเตียรอยด์เนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงบางอย่างนะครับ เช่นนะครับผิวหนังรอบๆบริเวณจะเปลี่ยนสี หรือว่าผิวหนังอาจจะบางลง อีกอย่างหนึ่งนะครับคำว่าสเตียรอยด์เนี่ยผู้คนอาจจะรู้สึกกับคำนี้แบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เพราะอะไรครับ เราได้ยินจากข่าวใช่ไหมนักกีฬาใช้สเตียรอยด์เป็นสารกระตุ้นอะไรต่างๆ ต้องแก้แบบนี้ครับ จริงๆแล้วเมื่อแพทย์ประเมินว่าสเตียรอยด์ที่จะใช้อยู่ในปริมาณที่ปลอดภัย แสดงว่าสเตียรอยด์จะมีประโยชน์กับผู้ป่วยมากกว่าโทษนะครับ อย่างสเตียรอยด์แบบฉีด อันนี้จะเป็นการฉีดเฉพาะจุด จะส่งผลตรงแค่เข่าตรงนั้นนะครับ ไม่ได้กระจายไปทั่วร่างกาย คุณหมอก็จะมีวิธีฉีดนะครับ วิธีถัดมาครับ เป็นการฉีดน้ำไขข้อเทียม หรือถ้าเรียกทางทางการก็เรียกว่าฉีดกรดไฮยาลูรอนิกนะครับ ซึ่งอันนี้เรียกสั้นๆว่าไฮยาก็ได้ หลายๆคนจะเคยได้ยินไฮยาจากวงการสกินแคร์ใช่ไหมครับ เพราะว่าเอาไว้ฉีดบนใบหน้านั่นแหละครับตัวเดียวกัน เอาเป็นว่าการฉีดนี้เขาฉีดเพื่อเข่า ฉีดแล้วน้ำไขข้อเทียมจะเข้าไปหล่อลื่นนะครับ ตรงข้อเข่าของเราก็ทำให้เคลื่อนที่ได้ smooth ขึ้น ลดการเสียดสีนะครับ แล้วก็ลดอาการปวด การลดแรงกดบริเวณข้อเข่า ฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ไป สามถึงหก เดือนเลยนะครับ ผลข้างเคียงในบางคนนี้อาจจะพบอาการเข่าบวมได้จากการฉีดแบบนี้ โดยทั้งสองวิธีนะครับ ทั้งสเตียรอยด์กับการฉีดยาไฮยาเนี่ยนะฮะ เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาอาการเข่าเสื่อม แต่ช่วงหน้าครับ ผมมีอีกหนึ่งวิธีครับ อันนี้แก้ปวดเข่าได้อย่างตรงจุดมากๆ โดยการใช้สารในร่างกายของเราเองนี่แหละครับ มารักษาตัวเราได้ ไม่ต้องหาสารจากภายนอก นี่ ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้นะครับ ต้องเล่าโดยผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวข้อต่อและกระดูกนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้าเรากลับมาต่อกันกับรายการ DigiHealth Tech Care ดูแลคุณโดย BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ สักครู่เดียว
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
กลับมาสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการ DigiHealth Tech Care ดูแลคุณโดย BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพครับ วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมย้ายสถานที่นะครับมาอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งเพราะว่าตั้งใจจะมาคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านกระดูกและข้อเกี่ยวกับเทคโนโลยีแก้ปวดเข่านี่แหละและที่นั่งอยู่ข้างผมตอนนี้นะครับนายแพทย์พฤทธิพงษ์แสงจำรัดนะครับศัลยแพทย์ด้านกระดูกและข้อสวัสดีคุณหมอครับ โหดีใจได้คุยกันนะผมเกริ่นก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะคือปัจจุบันเนี่ยวิธีการรักษาใช้ยาสเตียรอยด์ใช่ไหมครับฉีดน้ำไขข้อเทียมนะครับวันนี้อยากรู้ว่าที่พญาไทหนึ่งมีเทคโนโลยีอะไรในการแก้ไขปัญหาเข่านอกเหนือจากที่ผมเล่าไปครับ
ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นอย่างที่คุณหนุ่ยว่า
ครับ
ครับจนกระทั่งท้ายสุดเนี่ยก็คือผ่าตัด
ครับ
แต่แน่นอนว่าเราเราคงไม่อยากไปถึงจุดนั้น ตัวหนึ่งที่เราค้นพบว่าได้ผล
อืม
นะครับเป็นตัวใหม่ก็คือตัว พี อาร์ พี พี อาร์ พี นี่จริงๆเป็นเหมือนรูปแบบเดียวกับ anti aging เรื่องของการชะลอวัย
แล้วฮะ
แบบที่ฉีดหน้าฉีดผมเพื่อกระตุ้นเซลล์ คือตัว พี อาร์ พี เนี่ยย่อมาจาก Platelet Rich Plasma
ฮะ
ก็คือตัวเกล็ดเลือดครับ
ครับ
คือเราก็จะเจาะเลือดคนไข้ออกมาก่อน แล้วก็ไปปั่นเอาเกล็ดเลือด
อืม อืม
เกล็ดเลือด Platelet Rich ก็คือเกล็ดเลือดเข้มข้น ซึ่งในเกล็ดเลือดเนี้ยมันจะมีสารที่เรียกว่า growth factor
อ๋อ
growth factor จริงๆแล้วก็คือมีอยู่ในร่างกายเรา
อ่า
คอยทำหน้าที่กระตุ้นเซลล์ในการซ่อมแซมตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดหน้าฉีดผม
อ่า ครับ
มันก็เลยกระตุ้นการซ่อมแซมตัวเองทำให้เซลล์ผิวหน้าเรากระจ่างขึ้น
คือชื่อว่า growth นี่ดีหมดนะฮะเพราะถ้าเรานอนหลับเต็มชั่วโมงแล้วก็ได้ growth hormone ใช่ไหมครับและอันนี้มี growth factor ออกมาจากเกล็ดเลือดก็มั่นใจได้ว่าอันนี้น่าจะเป็นกระบวนการเหมือนเอาร่างกายตัวเราเองไปซ่อมแซมตัวเราเอง
ใช่ครับ
โอ้น่าสนใจมาก
เป็นกระบวนการธรรมชาติที่มีอยู่เดิมแต่เราทำให้มากขึ้น
ฮะ นอกจาก พี อาร์ พี นะนอกจาก เอช เอ แล้วนะครับมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
พูดถึงเรื่องของการกลัวเข็ม
ฮะ
เรามีเข็มในรูปแบบที่ฉีดแล้วไม่เจ็บ
ฮะเหรอฮะ
อ่า เป็นเข็มขนาดจิ๋วครับ เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่ง คือในก่อนที่เราจะฉีดข้อเข่า ไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์ตัว
ฮะ
เอช เอ หรือตัว พี อาร์ พี ก็ตาม
ครับ
รูปแบบการรักษาสมัยก่อนคือการทานยา เรากินยาเข้าไปเนี่ยครับ ก็คือยาจะดูดซึมในร่างกาย ผ่านการกรองที่ตับ แล้วก็มาออกฤทธิ์ที่เข่า
อืม
จะเห็นว่าเราต้องทานยาในปริมาณที่เยอะ
อืม
แล้วมาออกฤทธิ์นิดเดียว
ใช่
ถ้าเราไม่อยากที่จะทานยานาน
ครับ
เราก็จะต้องฉีด
ครับ
อ่า ฉีดเราก็จะกลัวเข็มเจ็บ
อา อา
ทีนี้เทคโนโลยีนี้จะตอบโจทย์ระหว่างนี้
ฮะ
ในกรณีที่เราต้องการที่จะฉีดยาเพื่อลดอาการอักเสบเข่าและลดอาการปวด
อา
แต่เรากลัวเข็ม มันเป็นเทคโนโลยีที่ผลิตขึ้นมาเพื่อ เอ่อ ช่วยให้แปะแล้วก็นำผ่านนำส่งยาเข้าสู่ข้อเข่า
อ๋อ
โดยที่ไม่ได้ไม่เจ็บ
สุดยอดเลยเป็นเป็นยังไงนะเป็นแผ่นแปะเหรอครับ
เป็นแผ่นเข็ม เข็มเนี่ยมีอยู่ประมาณ หกร้อย เข็ม บนแผ่นขนาดประมาณสัก
อา
สอง ตารางเซนติเมตร
อ๋อ
ขนาดเล็กๆตัวแผ่นนี้ชื่อว่า
โอ้โฮสุดยอดเลย
Nano Patch
นี่
มีชื่อเรียกเก๋ๆ เข็มเนี่ย เอ่อ มีความเล็กในระดับประมาณ สองร้อย ไมครอน
ฮ
ลึกประมาณ แปดร้อย ไมครอน ตัวแผ่นเนี่ยเราพัฒนาร่วมกันระหว่างพญาไทพระมงกุฎเกล้า
อืม
แล้วก็สถาบันวิจัยนาโนเทค
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่านาโนก็เลยมาจากความจิ๋วของมันแล้วก็นาโนเทค ตัว patch ก็คือลักษณะที่เป็นรูปแบบเป็น patch เป็นแผ่นแปะ ตามคอนเซปต์ของเราคือแปะแกะ go ก็คือเราแปะให้คนไข้ไปไหนก็ได้
อ่า
สามชั่วโมงผ่านไปก็แกะออกแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ได้ สุดยอดแปะแกะโกโอ้โหนี่อย่างกับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะ <laughs> คิดชื่อได้ดีฉะนั้นเนี่ยแผ่น nano patch เนี่ยผมอยากเห็นแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของ พี อาร์ พี ด้วยว่าเอาเกล็ดเลือดออกมาแล้วไปปั่นนะเพื่อให้ได้ growth factor ฉีดกลับเข้าร่างกายนี่ผมว่าน่าสนใจมากเดี๋ยวรบกวนคุณหมอพาเราไปดูหน่อยได้ไหมครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยฮะ มาแล้วครับมาดูกระบวนการหน่อยว่าปั่น พี อาร์ พี ทำยังไงนี่คือเครื่องปั่นใช่ไหมคุณหมอ
เครื่องปั่นครับ
อ่าแล้วพอตรงนี้เราได้เลือดมาต้องทำยังไงต่อฮะ
ในตัวทิวบ์ที่เรามีอยู่เนี่ยครับ มันจะมีตัวตัวนี้เป็นการเลือดแข็งตัว
อ๋อ
ตัวนี้สีขาวๆเป็นเจลที่คั่น
ฮะ
เพราะว่าถ้าเราไม่มีเจลคั่นเนี่ยเราต้องใช้แรงเหวี่ยงที่สูง
อ๋อ
เพื่อแยกให้เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงตกด้านล่าง
ฮะ ฮะ
ตัวเกล็ดเลือดอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัวเซรั่มอยู่ด้านบน
อ๋อ
อ่าแล้วเราก็ต้องดูดมันด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นการแยกชั้นของตัวเซลล์เนี่ยจะทำได้ลำบาก
ครับ
เทคโนโลยีปัจจุบันก็คือมีตัวเจลเนี่ยเป็นตัวที่กรอง
อ๋อ นี่ ฮะ
กรองสารประเภทที่โมเลกุลใหญ่เช่นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวลงด้านใต้
ครับ
อ่าแล้วก็ตัวเกล็ดเลือดจะ lay out อยู่ด้านบนพร้อมทั้งเซรั่ม
อ๋อแยกออกไปเลยด้วยชั้นเจล
แยกไปเลย เพราะฉะนั้น
สุดยอด
การปั่นก็จะใช้รอบที่ไม่ได้สูงมาก
ครับ
แล้วก็ความร้อนไม่เกิด
อ่า
ทีนี้ตัวนี้ก็จะมีตัว เอช เอ
ฮะ
อยู่ด้านบนด้วย
ฮะ
ซึ่งจะทำหน้าที่ในการที่จะ mix up
อ่า
ทำให้ การ ออกฤทธิ์นานขึ้น
อ่า
แล้วก็รวมถึงการหล่อลื่นตัวข้อ
นี่ เอช เอ ก็คือไฮยาที่เราพูดไปก็เป็นสารหล่อลื่นใช่ไหมก็เป็นน้ำในข้อเทียมเนี่ยเพื่อให้มั่นใจได้ว่า จะได้ benefit สองอย่างเลย
ใช่ครับ
นี่อ่ะงั้นลองดูฮะ
เราเสร็จแล้วเราก็มาเปิดเครื่องใส่
นี่
ทั่วไป
สุดยอดเหมือนหนังวิทยาศาสตร์เลยนะฮะ แล้วก็กดกด play เลยนะฮะแหมเหมือนเล่นแผ่น ดี วี ดี
ใช่ครับ แล้วก็ไป
<laughs>
จิบกาแฟห้านาทีเสร็จ
เยี่ยมเลยใช้เวลาห้านาทีในการปั่นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับเสร็จไวเหมือนรายการทำอาหารจริงๆใช้เวลาห้านาทีนะอู้ออกมาเป็นอย่างนี้เท่าที่ผมเข้าใจนี่คือพลาสมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่
ตัวพลาสมา
ฮะ
คือเซรั่มของเราอยู่ด้านบน
ครับ ครับ
ตัวเกล็ดเลือดเราจะอยู่ในในชั้นที่อยู่บนสีขาว
เจล
ใช่ครับก็คือจะถูกกรองไว้
อ่า ครับ
ส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือเซลล์เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเราที่ไม่ไม่ต้องการ
อ๋อ
เพราะถ้าเราฉีดแล้วตัวเซลล์พวกนี้เข้าไปในร่างกายเราอีกรอบนึงเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ
ครับ โอ
เพราะจริงๆในเข่าเราจะไม่มีพวกเซลล์เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็ในส่วนที่เป็นสีใสๆทางด้านบนตรงนี้คือตัว
้ สุดยอดเลย ฮะ ครับ
เอช เอ
ฮะ
อ่าซึ่งเราจะเดี๋ยวเราจะทำการ mix up ในส่วนนี้ครับให้มันเข้ากันครับเราก็จะผสมไปก็จะใช้เวลาในการที่จะ
นี่ อ๋อ
mix ตรงส่วนนี้สักระยะหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็
ฮะ
สองถึงสาม นาทีในการที่จะค่อยๆ
นี่
mix มันไปเรื่อยๆ
แล้วคุณหมอก็จะดูดตรงนี้กลับไปฉีดที่เข่าของคนไข้ผมว่า
เสร็จเรียบร้อยพร้อมฉีดครับ
เยี่ยมเลยผมว่าวันนี้ไม่ได้ประโยชน์เฉพาะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องเจ็บเข่านะคนที่อยากจะได้เรื่องความงามนี้รู้เทคนิคนี้ด้วย พี อาร์ พี นะจำชื่อนี้ไว้อีกหนึ่งสิ่งที่เราพูดกันไปและผมก็เพิ่งทราบด้วยว่าเป็นผลงานวิจัยของคุณหมอและทีมงานที่พญาไทหนึ่งและสอง
ใช่ครับ
ก็คือแผ่นแปะนาโนแพชอันนี้จะมีเข็มเป็นหลายร้อยเข็มเลยสักหกร้อยไหม
หกร้อยเข็ม
ในพื้นที่เล็กๆอ่า
หนึ่งคูณสองเซนติเมตรก็คือสองตารางเซนติเมตร
อ่าผมอยากดูแผ่นนั้นด้วยครับ
ได้ครับ
ไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับถ่ายรายการนี้ดีอย่างฮะเวลาผมมีอาการไหนอยู่พอดีเนี่ยผมได้รับการรักษาทันทีครับขอบคุณคุณหมอมากจะใช้แผ่นแปะนาโนแพชกับเข่าผมเลย
ครับ
เพราะนี้ผมต้องเล่าก่อนว่าผมไปตีกอล์ฟมาแล้วผมไปล้มล้มแรงเหมือนกันซึ่งเหตุการณ์ล้มในสักปีหนึ่งมาละ มันเคยหายจากการฉีด เอช เอ ไฮยาแล้วก็ปัจจุบันนี้พอมาออกกำลังกายก็มาเจอว่ามันยังมีอาการเสียวแป๊บๆอยู่ก็เลยคิดว่าอาการนี้คุณหมอวินิจฉัยแล้วสามารถรักษาด้วยนาโนแพชได้
ใช่ครับอาการเสียวแป๊บๆจะเป็นอาการอักเสบของตัวเยื่อหุ้มข้อแล้วก็ตัวผิวข้องั้นถ้าเราเคยฉีดตัว
อืม อืม
เอช เอ ไปแล้วเนี่ย
ฮะ
การหล่อลื่นมันเกิดขึ้นละ
ฮะ
ทีนี้ร่างกายเรายังซ่อมแซมตัวเองไม่มากพอไม่ทัน
ครับ
อ่าเลยเกิดการอักเสบใหม่บวกกับลักษณะการใช้งานครับ
เยี่ยม เยี่ยมเลย
งั้นเราลดอาการอักเสบด้วยการให้ตัว นาโนแพชนำส่งยาเพื่อเข้าไปลดอาการอักเสบใน
สุดยอดเลยและผมอยากเห็นกระบวนการทำงานของมันด้วยหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะพื้นที่แค่ประมาณสองตารางเซนเท่านั้นเอง
แล้วก็ในตัวตัวแพชเนี้ยมันจะมีรูมที่ ยามันจะเคลือบอยู่บนนี้
ครับ
แล้วจะค่อยๆซึมผ่านรูที่เกิดจากเข็มหกร้อยเข็มนั้นน่ะซึมเข้าไปอยู่บริเวณด้านใต้
อ๋อ นี่ ผมเห็นมีเข็มฉีดยามาด้วย แปลว่าตอนนี้ยายังไม่ได้เข้าไป
ใช่ครับ
ต้องแปะก่อนแล้วค่อยฉีดยาเข้าไป
เราจะใส่ยาเข้าไปในตรงรูมตรงสเปซตรงนี้ครับ
ได้ฮะ
เราไม่ได้เอาเข็มปักคุณหนุ่ย
ได้เลย งั้นลุยฮะ แหม สุดยอด นวัตกรรมการรักษานี่สุดยอดนะฮะ ไม่ต้องฉีดยาเอง แม้ว่าวันนี้คุณพยาบาลลำเลียงเข็มมาแล้ว ผมไม่เจ็บนะฮะ จะไม่โดนเหตุการณ์นี้เลย เดี๋ยวลองดูวิธีการนะครับ นี่ครับ
ก็วิธีการเหมือนฉีดยาทั่วไปนะครับทำความสะอาดผิว
ครับ อ่าคลีนพื้นที่ก่อน
ทำให้ sterile อันนี้คือตัวตัว patch เนาะทีนี้ตรงบนนี้จะมีเข็มขนาดเล็ก
เข็มที่ว่า โอ้ ตาผมไม่ใช่กล้องจุลทรรศน์นะ แต่ว่าเอาจริงๆ พอเห็นเหมือนกันนะ มันจะพอเห็นว่ามันจะมีเข็มยิบยิบยิบอยู่ข้างในจำนวนมาก นี่แหละคือนาโนเทคที่ทำให้เกิดนาโนแพชได้
ใช่ครับโดยตำแหน่งที่เราแปะเนี่ยครับเราก็วิจัยมาแล้วเหมือนกัน
ครับ ฮะ
ว่าตำแหน่งเนี่ยตัวผิว
อืม
อยู่ใกล้กับเยื่อหุ้มข้อที่สุดครับ
อืม นี่ อันนี้ใกล้สุด
อันนี้คือแปะแล้ว
โอ้ อู้ ไม่เจ็บอะไรเลย ไม่เจ็บอะไรเลย ก็เหมือนพลาสเตอร์ยาทั่วไป
Keyword อยู่ที่ความลึกของเส้นประสาทครับ
ฮะ
ความลึกของเส้นประสาทเราเนี่ยอยู่ในชั้นที่เรียกว่า dermis
อื
dermis เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก
ม
หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ก็คือ
อื้อฮือ
หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมครอน
สุดยอดสุดยอด
ครับแต่ว่าตัวเข็มเราเนี่ยลึกประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ไมครอน
ตอนนี้มันลงไปแล้วนะ
มันลงไปแล้วครับมันจิ้มผ่านผิวลง
เข็มมันลงไปแล้ว อ่า พอคุณหมอกดผมรู้สึก
ครับ
พอกดเนี่ยรู้เลยมีเข็ม
มันจะรู้สึกว่ามีบางอย่างกดผ่านผิวลงไป
ใช่ใช่
อ่าแต่จะอยู่คนละระดับของความรู้สึกคำคำว่าเจ็บ
อันนี้เหมือนนอนหลับทับผ้าแข็งอะ แค่นั้นเอง
มันจะเป็นความรู้สึกสักๆเหมือนเรามือลูบตีนตุ๊กแก
เออ ใช่ใช่ใช่
ครับผมอ่าเราก็จะกดไว้อย่างเนี้ยประมาณสักครึ่งนาที
เหรอฮะ
เพื่อให้ตัวเข็มหกร้อยเข็มเนี่ยทำหน้าที่ในการที่จะแหวกตัวผิวตัว epidermis ด้านบนจุดแตกต่างครับ
อ่า โอเค
ชอบมีคนถามว่า
อืม
แผ่นเนี้ยแตกต่างจากกอเอี๊ยะยังไงบ้าง
อ่า อ่า กอเอี๊ยะนี่อมตะคลาสสิกมาก ต่างไหมฮะ
อืม ต่างมากครับ
อ่า ต้องต่างมากแหละ ไม่งั้นจะมีนวัตกรรมมาทำไมล่ะใช่ไหม
แผ่นแผ่นแปะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวกอเอี๊ยะยี่ห้อไหนๆก็ตาม โดยหลักๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากว่าเราต้องการที่จะให้ยาผ่านผิว
อืม
ลงไปออกฤทธิ์ด้านใต้
ครับ
ถ้าเป็นยาประเภทยาทาก็จะเป็นในรูปแบบคล้ายๆกัน
อืม
แต่กอเอี๊ยะปริมาณยาจะเข้มข้นกว่า แต่ก็ยังจำกัด
อืม
เพราะว่าผิวเรากันได้ทุกอย่างครับ
อ่า
ผิวเรากันพิษได้กันทุกอย่างไม่ให้ผ่านลงไปถึงข้างล่าง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นปริมาณยาที่ได้ก็เลยน้อย
อื
เราก็เลยยังต้องใช้ต่อเนื่องอยู่ดี
ม
ต่อเนื่องที่ว่าคือหลักสัปดาห์ถึงเดือน
อืม ครับ ครับ
อ่าแต่ตัวเนี้ยเราก็ทะลวง ความ หนาของตัวผิวหนัง
อืม ฮะ
โดยการเจาะรูเข้าไปเลยครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นพอเราแหวกลงไปปุ๊บตัวผิวก็ไม่สามารถที่จะกั้นยาได้ ยาก็สามารถซึมผ่านลงไปได้เลย
สุดยอด อ้าว ตอนนี้กำลังจะลำเลียงยาเข้าไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับ เราแค่เพียงใส่ยาเข้าไปในบริเวณที่
อ๋อ อู้ ก็เหมือนเป็นกระเป๋ารับยา
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ปิดกลับเข้าไป แล้วก็มีความรู้สึกคือสัมผัสเนื้อยาละ ก็คือจะมีความชื้นเข้ามา จะเย็นๆนิดหนึ่ง
แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเวลาเรางอเหยียดเข่าจะแสบๆนิดหน่อย
แล้วก็อะไรนะ แปะแกะโก
ใช่ครับ
อันนี้ต้องอยู่กับผม ห้าชั่วโมงเหรอฮะ
สามถึงห้า ชั่วโมง
อ่า แล้วแต่อะไรบ้าง
ก็โดยทั่วไปเราจะให้แกะออกที่ สาม ชั่วโมงครับ
ครับ
สาม ชั่วโมงเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ปริมาณยาหนึ่งซีซีเนี่ยจะดูดซึมผ่านลงไปได้หมดละ ทีนี้พอ สาม ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยในบางครั้งเราก็ยังไม่ทันสะดวก
ครับ
ที่จะแกะออก เราก็ยืดให้ถึง
ครับ
ห้า ชั่วโมง
วันนี้เราคุยกันหลายเทคนิค เทคนิค พี อาร์ พี ซึ่งปั่นเลือดเราเองเนี่ยเข้าไปเสริมสร้าง growth factor เนี่ยสามารถมาใช้ร่วมกับแผ่น Nano Patch ได้ไหม หรือว่าต้องเลือกวิธีใดวิธีหนึ่ง
สามารถทำร่วมกันได้ครับ เพียงแต่ว่าในตำแหน่งที่แปะเราจะขยับมาฉีดทางฝั่งด้านข้าง
ฮะ
แล้วแปะทางฝั่งด้านใน โดยฟังก์ชันที่เกิดขึ้นเนี่ยการฉีดตัว
อ๋อ
พี อาร์ พี เป็นในเรื่องของการลดอาการอักเสบและเสริมสร้าง
ฮะ
กระตุ้นการซ่อมแซมแต่ตัวนี้จะเป็นการลดอาการอักเสบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ได้ทั้ง สอง ฟังก์ชันที่เราต้องการ ทำร่วมกันได้ครับ
อืม โอ้โห สุดยอดเลยครับ คุณหมอครับ แล้วถ้าเกิดว่ากินยาก็แล้ว ฉีดก็แล้ว แปะก็แล้ว แล้วไม่หายแล้วครับ มันต้องไปสู่กระบวนการผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ วิธีคลาสสิกหลักๆ ยังไงก็เข้าไปปลายทาง ปลายทางเราไม้ตายก็คือการผ่าตัด
อืม อืม
แต่ในการผ่าตัดก็มีการพัฒนารูปแบบของการผ่าตัดมาในหลายแบบครับ
ครับ
ไม่ว่าจะผ่าเปลี่ยนบางส่วนของข้อ
อืม
ในกรณีที่เสื่อมหลักอยู่แค่บางส่วน
ครับ
หรือผ่าเปลี่ยนทั้งหมด หรือในกรณีที่ในปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
อืม
ก็คือเรื่องของ
ครับ
robotic
ผมขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับนายแพทย์พฤทธิพงษ์แสงจำรัดนะครับ อยู่ที่พญาไทหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็คือแผนกกระดูกและข้อ
ใช่ครับ
นี่มาที่นี่เลย ออร์โธปิดิก นี่มาเจอคุณหมอได้เลยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ยังไงคุณผู้ชมที่มีอาการนะครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ เรื่องปวดเข่านี่บอกเลย ถ้าจะเก็บไว้กับตัวมันจะเป็นความปวดในระดับที่คุณจะกระทบกับชีวิตประจำวัน ฉะนั้นตัดสินใจง่ายที่สุดครับ มาพบแพทย์นะครับ ที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งนะครับ คุณหมอพฤทธิพงศ์อยู่ที่นี่ ตัวที่ผมติดอยู่นี้ก็คือตัวแผ่นแปะ นาโนแพชนะครับ กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการใช้ พี อาร์ พี เอาเลือดเราเนี่ยออกไปแล้วปั่นนะครับ จนได้เกล็ดเลือดผสมกับพลาสมา แล้วก็ เอช เอ ด้วยคือตัวไฮยา เอามาใช้ฉีดนะครับ มั่นใจว่าแค่ สองสาม กระบวนการนี้น่าจะหายได้
น่าจะหายได้และชะลอระยะเวลา
อ่า
ไปได้ให้เราใช้ชีวิตอยู่ได้เป็นอย่างดีครับ
นี่
แต่สมมุติถ้าสุดท้ายแล้วความเสื่อมนั้นเป็นมากและไม่หายจริงๆ
ครับ ครับ
การผ่าตัดยังคงเป็นวิธีหลักครับ
อ่าวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับ ขอให้ผมอย่าถึงขั้นนั้นเลยนะฮะ แต่ดีใจวันนี้ได้เจอคุณหมอนะครับ ช่วงหน้าครับ ผมจะกลับมาเล่าเรื่องแกดเจิตแก้อาการปวดเข่า นี่วงการแกดเจิตเทคโนโลยีเนี่ยมีอุปกรณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมากับ DigiHealth Tech Care ดูแลคุณโดย BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ DigiHealth Tech Care ดูแลคุณโดย BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ผมจะเล่าถึงแกดเจิตแก้ปวดเข่า นี่วงการปวดเข่าเรามีแกดเจิตด้วยนะ ถูกเลย อุปกรณ์ตัวนี้ครับ มีชื่อว่า Motif นี่เป็นอุปกรณ์ที่หน้าตาดูเหมือนเครื่องนวดขานะครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่การบีบหรือนวดแบบที่หลายคนเคยใช้กันอยู่นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้มีดีกว่านั้น เพราะ Motif เนี่ยเป็นเครื่องแก้ปวดเข่าได้ด้วยการกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่จะอยู่รอบหัวเข่าของเรานะครับ ดูตามภาพเลยจะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ เข้าสู่กล้ามเนื้อนะครับให้มีการกระตุกเป็นระยะระยะนี่ ตรงนี้จะช่วยแก้ปวดเข่าได้ แล้วก็ทำให้เข่าของเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ เทคนิคนี้นะครับชื่อยาวนิดหนึ่งครับ เรียกว่า Neuromuscular Electrical Stimulation นี่เรียกย่อๆดีกว่า เอ็น เอ็ม อี เอส นะครับ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยให้การรองรับว่าเทคนิคนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้จริง แล้วก็มีการใช้ในการทำกายภาพบำบัดด้วยครับ ปกติแล้วนะครับต้องบอกว่าคนปวดเข่าเนี่ยเข่าบาดเจ็บใช่ไหมครับ แพทย์ก็จะแนะนำว่าอย่าเพิ่งออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าการใช้เข่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะทำให้บาดเจ็บเพิ่มเติมได้ อันนี้เป็นท่าปกติ ซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อคุณไม่ได้ออกกำลังกายสักพักเข่าคุณฟื้นตัวดี แต่ในขณะเดียวกันครับ คุณใช้เข่าน้อยลงในขณะที่คุณพักฟื้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเข่าของเราก็อ่อนแอลงด้วยนะครับ มันจะส่งผลว่าพอคุณหาย มันจะเกิดความเสี่ยงในการบาดเจ็บใหม่ กลับมาปวดเข่าได้อยู่ดี ฉะนั้นอุปกรณ์นี้ครับ Motiv เขาช่วยกระตุ้นในการทำงานกล้ามเนื้อระหว่างที่เราพักฟื้นหัวเข่าได้ โอ้คิดมาดีนะครับ Motiv นี่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ approve หรือยอมรับแล้วโดย เอฟ ดี เอ สหรัฐอเมริกา พูดแบบนี้แน่นอนว่ายังไม่ได้เข้าไทยนะครับ มีงานวิจัยนะครับติดตามผล สิบสองถึงยี่สิบหก สัปดาห์เขาพบเลยว่า Motiv จะช่วยลดอาการปวดเรื้อรังได้จริง แล้วก็จะมาเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อรอบหัวเข่าได้ด้วยนะครับ เพราะคุณดูจากภาพสิครับ มันช่วยการเคลื่อนไหวเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลดอาการข้อติด ช่วยให้การใช้เข่าเนี่ยใช้งานได้อย่างดีขึ้น โดย Motiv นี้จะสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันจากสมาร์ทโฟนได้นะครับ พร้อมกับฟีเจอร์ที่ช่วยผู้ใช้สามารถจะติดตามการใช้งานของตัวเองได้ง่ายขึ้น ใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ดูการระยะพักฟื้นนะครับ การกระตุ้นต่างๆ นี่มันจะบันทึกไว้ในแอปทั้งหมด เทคโนโลยีนี้นะครับ แน่นอนยังไม่ได้เข้าเมืองไทย เพราะยังไม่มีใครวางจำหน่าย แต่ว่าใครก็ตามที่มีอาการปวดเข่า ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าวัยไหนก็ตามนะครับ หากมันเกิดจากโรคหรืออุบัติเหตุ ยังไงผมแนะนำว่าพบแพทย์ก่อนดีที่สุดนะครับ เพราะว่าอาการปวดบางรูปแบบยิ่งคุณปล่อยไว้มันยิ่งรุนแรงขึ้น รักษายากขึ้น อย่างในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ อาการปวดเข่าเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากเข่า แต่ว่าเป็นผลมาจากปัญหาบริเวณหมอนรองกระดูกนะครับ โอ้ ตรงนี้คุณหมอเขาพูดแล้ว ฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องติดตามการรักษาอย่างถี่ถ้วนนะครับ พบแพทย์ดีที่สุด แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ได้นะครับ ในรายการ DigiHealth Take Care ดูแลคุณ โดย BDMS ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ คือเช้าวันเสาร์ เก้านาฬิกา ทางช่อง PPTV HD 36 รับชมย้อนหลังได้ทุกเมื่อนะครับ บนเพจ Facebook และช่อง YouTube ของ PPTV HD 36 เช่นกันนะครับ และในตอนหน้านะครับ จะเป็นเรื่องสุขภาพแบบไหน มีเทคโนโลยีทางการแพทย์เจ๋งๆอะไรต้องรอติดตามให้ได้ อัปเดตข้อมูล Health Tech ให้สุขภาพดีในยุคนี้ต้อง DigiHealth Tech Care ดูแลคุณ พบกันใหม่กับผมหนุ่ย พงศ์สุขและทีมงาน สวัสดีครับ